ตีแก๊งกูเปล่าเด็กเหี้ยกันต่อไอ้สัตว์แก๊งกากคุยอะไรกูได้ทุกตัวแก๊งมึงไอ้เหี้ยมาดิมาดิหน่อยมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยสัตว์มั่นใจพวกกูหน่อย
สั่งน้องไฟแล้วเยี่ยใจมาด้วยหัวร้อนด้วยเยี่ยสั่งไฟเลย
ตัวโง่ไอ้เหี้ยชีวิตมึงมึงบินเดี่ยวมาไหมควายมาด่าคนอื่นเลี้ยงแข้งเลี้ยงขามึงบินเดี่ยวมาไหมโง่
อย่ากลัวดิมึงจะกลัวหาเหี้ยอะไรเนี่ย
ปืนขวาล้มปืนขวาล้มหนึ่ง
มึงอย่ากลัวได้ป่ะมึงอย่ากลัวได้ป่ะมึงขยับมาดีเออ
ไม่เกินเส้นเหลืองไม่เกินเส้นเหลืองอะ
หนึ่งฝาผ่าล้ม
มันรู้สึกเรามีมันไกลๆอย่างวะ
สัตว์ง้อสุดแท็ก
ไม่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 ดันไม่เปิดมั่วนะใจเย็นนะ
ขวาขวาโดนกูโดนกูโดนยิงนะ
ฮะอะไรเพื่อนรันเกาะแป๊บมึงปั๊มเกาะก่อนเลยสัตว์เดี๋ยวเล่นรอบ
ขวาล้มอีกขวาล้มอีก
ไอ้ตันไอ้ตันคอยคอยบอกนะว่าไม่ถึงไม่ควรนะ
เอาอย่ากลัวนะอย่ากลัวนะอย่ากลัวมันมันมีขวาสองตัวนะที่มันกำลังวิ่งมา
มันดันขวาสองนะปืนมันดันขวา
ขวาล้ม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 กูขวาล้มกูยิงอยู่
ด้านขวาสองคน
ต้องสนใจขวาเยอะนะมึงโฟกัสไปกลาง
ตันเห็นเห็นเห็น
ไอ้เหี้ยไฟกลาง
ไปขวาปล่อยเลย
ยุ่งกันในวอลมึงโฟกัสตรงนี้เลยคอยฟังเสียงวอลสั่งเอาโฟกัสข้างหน้าไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันกลับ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 ขวาเขากลับขวา
ล้มนะปืนขวาล้มปืนเอาผ่านล้มพี่ยกจังหวะนี้กัดไฟไปพี่ยก
ได้ได้
คุยอะไรอ่ะเฮ้ย
นี่แหละแค่นี้แหละคนละครึ่งทางให้มันให้ดันให้มันดันมา
หลังผ่านนะ นะครับตัน
โฟกัสเป็นช็อตที่มันยิงไฟ
มันพยายามจะดึงเราไปหน้ารถมันเว้ย
มันกาดไฟนะมันจะได้เหมือนไฟแรกที่มันเล่นเว้ยรอเลยไม่ต้องลึกหรอกย่นมาหน่อยนิดนึง
อังคนละครึ่งทางอยาก
ย่นมาย่น
มันเข้ามานั่นแหละ
มันเตรียมดันนะกัปตัน
มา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 มึงไม่มึงก็ไม่ต้องกดเนี่ยนะเว้ยชีนเว้ยเลี้ยงเต็มหน้า
กูหาตัวผ่านไม่เจอมันแอบมิดเลยนะ
แชทขอกำลังใจหน่อยแชทขอกำลังใจหน่อยแชทขอกำลังใจหน่อยครับขอกำลังใจหน่อยครับ
ตัวไม่เจอเจอตัวเดียวหลังคำผ่าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหลังมึงอย่ากลัวนะ
ขึ้นสูงนะระวังนะระวัง
กลัวนะอย่ากลัว
ไม่ดันนะเว้ยไม่ไม่ไม่ดัน
มาดูดมาดูดมาเพื่อนดูดมา
มานะพี่ยกมารอรับได้คนหนึ่งนะคนเล่นธรรมดาสวย
เพื่อนโดนสาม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 ขาดเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนสามเออ
เพื่อนขัดเพื่อนเราเกี่ยวมาลงมาพยายามเกี่ยวมา
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
เพื่อนอะไรเชียร์เพื่อนอะไร
เพื่อนมา
มานะ
ศพไปดิมึงศพเอ้ยดึงศพต่อไปดิ
หาเพื่อนหน่อยไปที่หาเพื่อนนี่หาเพื่อนนี่
เต็มเต็มมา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 ตายตายเพื่อนตาย
ต่อศพผมหน่อย
มาด้วยตัวมาด้วย
ดึงศพหน่อยเฮ้ยมึงตีอย่างเดียวนั่นแหละเอ้ยศพหน่อยน้องเอ้ยสวย
ศพหน่อยดึงศพเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายตกเยอะเลยตกตก
ไม่เกิด
จับเรื่องปลาสวย เต็มบอลนะเต็มบอล
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เพื่อนหน่อยโยชิดึงเพื่อนดิโยชิดึงเพื่อนหน่อยหัวเต็มแล้วหัวเต็มแล้วมึงไหวไหมโยชิไหวมึงไหวเว้ยมึงเสียตลอดมันไม่ไหวไอ้สัส
ดึงศพมา
มึงไหวมึงไหวโยชิมึงไหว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 โยชิ
ชิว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 จัดเลยชิวจัดเลยเต็มบอลเลย
มึงมึงอย่ามั่วกันดิวอมึงใจเย็นมีสติหน่อยเดี๋ยวโดนมีสติมึงจะมึงจะมึงจะพูดเหี้ยอะไรโง่ๆมามีสติหน่อยดิ
อย่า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 ไปเล่นตรงนี้คือแล้วมึง
ตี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 กัปตันกัปตันหลังเข้ากัปตันหลังเข้ากัปตันหลังเข้า
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
นั่นแหละ
กัปตันก่อน
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ไกลหนึ่งสวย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 ขวาไกลขวาไกล
ไปหาเพื่อน
หนึ่งขวาไกลหนึ่ง
มันตายมันตายเอามันไปดิ
อย่าดันมั่วนะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งใจเย็นดิ
ยิงผมหน่อยขวายิงผมหน่อยพี่ยก
ขัดวันนี้ขัดวันนี้คนละปั๊ม
เติมตามไฟโพยี่สิบเจ็ดไอ้เหี้ย
ชิวชิวชิว
ควายกัปตันปืนล้มจีโน่จีโน่ดันขวาไปกัปตันหน่อยจีโน่ดันขวาไปกับกัปตันหน่อย จีโน่ดันขวาไปกับตัน
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
เล่นตรงกลางไปอย่าอย่าโฟกัสไอ้นี่เยอะ
เยอะสิบสี่สิบสี่
ปืนขวาสามอยู่ที่กูหมดเลยขวาสามอยู่ที่กูหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
ขวาสามอยู่ที่กูหมดเลย
ดึงศพมันไปด้วยดิดึงศพมันไปด้วยดิ
บอสดูไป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 
หลังมาคนเดียว
โอ้ย
จับจับไป
ตายเยอะนะมันตายแล้วยิงตบไปหน่อย
เฮ้ยยิงยิง
มาคนเดียว
ตรงกลาง
คนกลับมา
ดึงดึงมึงดึงศพดิทำไมมึงไม่ดึงศพอ่ะเฮ้ยเออ
เห็นแล้ว
ซ้ายมันตันซ้ายมันตันซ้าย
ดึงศพต่อไปหน่อยดึงศพต่อไปหน่อย
กลับมาเหยียบดิกลับมาเหยียบดิ
หลังรถ
กลับมาเหยียบ
ไปหลังรถ
พี่เฟรมพี่เฟรมดูแค่ขวาพี่เฟรมพี่เฟรม
รถไปหลังรถรถไปหลังรถ
ยิงให้ยิง
ขวาไปขวาพี่ยกไปขวา
ขวา
อยู่แกอยู่
ตู้ทะลุมันทะลุหลังมันทะลุหลัง
เอาปืนก่อน
คนเลยมึงตั้งรับเลย
ล้มปืนขวาล้มปืนขวา
ชิวชิว
ปืนขวาล้มปืนขวา
ยิงยิงขวาบนนี้
ปืนขวาล้มปืนก่อนปืนก่อนไอ้เอ้กับฟ้าฟ้าไปทำไปทำปืนก่อนฟ้าขวาฟ้าขวาก
ดที่ตอนนี้กดที่ตอนนี้
ขวา
ใจเย็น
ขวาไปก็
ยิงให้หน่อยดิ
พี่ไม่ไรพี่
ได้ศพเยอะ
ยิงขวาดิยิงขวาดิยิงขวาดิ
ถึงเพื่อนผมจะรู้มาเพื่อน
ขวาปืนสองตัว
ปืนล้มกูล้มกูล้มกูล้ม
กลับมาเหยียบได้กลับมาเหยียบได้กลับมาเหยียบได้กลับมาเหยียบ
ขวาล้มหมดขวาล้มหมดกับตัน
เต็มบอลสามสิบเต็มบอลสามสิบไอ้สัตว์ชิว
ตรงกลางกลับมาเลยกลับมาบ้านเลย
ไอ้เหี้ย
แต่ทำเลยพี่
กูอยากแก๊งแตก
โอ้ฟ้า
กูหน่อยได้ป้ายทุเรศกูอยากแก๊งแตกอ่ะกูอยากแก๊งหวยเหี้ยตอนนี้ขยะไอ้เหี้ยมึงฟอร์มคุยอะไรตัดไอ้เหี้ยไอ้คุยตัวขยะเลยไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้อ่านเข้าแก๊งมาเพื่ออะไรวะมึงเอาไอ้อ่านเข้าแก๊งมาเพื่ออะไรเหี้ยตอนกูถามหน่อยดิไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้อ่านเข้ามาเพื่ออะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยฟอร์มเข้าประมูลไอ้สัตว์ตังเขาไอ้เหี้ยไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
ตัวเสียเลยตอน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายอะไรของมึงวะไอ้บ้า
เอ้ยเอามาขอด่ามันดิเหี้ยกูเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิดเลย
ใครบ้าง
กูเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิดกูมาแล้วกูเพิ่งเกิด
ตัวได้ป่ะไอ้กระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยเล่นอย่างควายเลย
ให้กูด่าก่อนให้กูด่าก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันเอาไอ้อ่านเข้าทำไมวะเพื่อน
ไม่รู้
กูด้วย
โอ้ยไอ้กาดูดเขาเลยนี่หว่า
ไว้ก่อนนะว่าไอ้เหี้ยกูนอนอย่างนานเลยเย็ดเจ้
เลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเสี่ยว
ปืนมึงยิงใครล้มเบิ้งเนี่ย
จบแล้วเหรอ
เหี้ยมึงรีบข้ามทำไมวะ
ไม่น่าเล่นปืนเลยนะเว้ยเอาจริงไอ้ต๊อดเหี้ยมึงน่าเล่นกลางไฟไอ้โง่
ยังไม่หมดพี่ได้ต้องสามไฟพี่เฟรม
เหี้ยแก๊งแตก
หมดไม่ใช่เหรอครับตำรวจมันหมดเขาเขาจะดูจากนี่พี่อย่า
ออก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 
เฮ้ยขอขอใจวอลไป
พูดถึงได้ไงวะ
โหดโหดโหด
พี่ยกพี่ยกมึงต้องหันมาแก้ซ้ายดิมึงมึงเล่นมึงอย่าปล่อยไอ้ตันดิเมื่อกี้มึงจะหันมาแก้ซ้ายทำไม
ผมดึงปืนสามพี่หันพี่
เออกูเห็นกูเห็นอยู่ไอ้ตามมันซื้อขึ้นไปแล้ว
จะไปเอาอยากไปหยิบของ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากไอ้สัตว์ต้องงี้ดิวะ
ใช่ไหมตามขึ้นมา
คุยแต้มเพื่อนไม่แมวกูเลยกูรออย่างนานอ่ะ
อันนี้กูไม่ฟรีเว้ยอันนี้กูไม่ฟรีเว้ยเยี่ยมมาดิ
จะไปเอาของ
มีใครเอากระสุนเพิ่มไหม
ไอ้มึงตีไปเท่าไหร่นะ
เอาเอา
ไอ้สัตว์รอบนี้กูเล่นปืนด้วยนะกันมา
เหมือนเดิมเลยเฟี้ยวๆเลย
บอกพี่เล่นปืนด้วยนะ
ขึ้นมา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 
มึงเอ้ยมึงมึงเล่นอย่ากลัวได้ปะเหมือนเดิมเล่นเล่นอย่ากลัวเล่นอย่ากลัว
ไฟไม่ใช่เส้นหลังบ้านขึ้นไปนะ
คืออย่าขึ้นมา
นีออน
ช่วยช่วยช่วยกันต่อเสียงหน่อยนะ
ต่อลมเนาะ
มึงให้เห็นเพื่อนล้มมึงพยายามดึงศพต่อกันหน่อยนะเว้ยขอไวๆนะเว้ยมึงดึงกันช้า
ชนะอยู่อย่าอย่าได้เปรียบเหลิงอะไรไปสู้สู้ไปเรื่อยนะเว้ยคนมันโดนได้เสมอ
เล่นเหมือนเดิม
ค่อยๆเล่นนะเว้ย
เกี่ยวมันลงมาเล่นกลางไฟเหมือนเดิม
เอ้ยมึงอย่าถอยเยอะได้ป่ะมึงอย่าถอยเยอะดิมึงอย่าถอยเยอะดิมึงอย่าถอยเยอะทำเหี้ยอะไรวะ
อยู่อยู่อยู่ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละดีแล้วรอรอ
ลมหน้ารถไอ้เหี้ย
รถไอ้นี่
เปิดแล้วอย่าลืมนะเปิดแล้วอย่าลืมนะเพื่อน
ก็หลังหลังรถตู้ขวาไกลแล้วก็หลัง
ขวาขวาไกลล้มขวาไกลล้ม
ยิงไม่ถึงนะตัวขวาไกลอ่ะยิงไม่ได้นะขวาไกลยิงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอง้อไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอง้อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์คุย
ล้มนะรถแดงรถแดงล้ม
อย่าอย่าดันไปเยอะอย่าดันไปเยอะเดี๋ยวไปเล่นหน้ารถมันอย่าดันไปเยอะเดี๋ยวไปเล่นหน้ารถมันเฮ้ยมึงฟังปะเนี่ยเออรอค่อยๆดิมึงจะเออรอให้มันมารอให้มันมามึงก็เล่นเล่นเหมือนเดิมดิ
สูงเพื่อนใจเย็น
รอรอรออย่าเหลือ
เพื่อนไอไอไอขวารถตู้ล้มนะ
ซ้ายไกลนะบอสเห็นปะเกงขาว
มันมันมีหลังอัมผาตัวหนึ่งแล้วอุรุตแดงไอ้ไอ้รถคันแดงๆตัวหนึ่งอ่ะ
ซ้ายไกลดันมาอีกแล้ว
ซ้ายไกลดันมานะต้องมีคนอยู่นะ
ขอขอพี่ตั้มมาอยู่กับผมได้ปะ
เออกูมาแล้ว
ไอ้โดยหลุย
มันอ้อมซ้ายตัวหนึ่งนะเพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้
มันอ้อมไกลมาก
นี่ใครไอเจเหรอ
เดี๋ยวให้หัวชมพูดู
อันนี้หัวชมพูคือใครบุคคลช่วยอยู่นะอยู่กับวอนะ
ได้ได้พี่ได้ครับ
นะห้ามไปนะห้ามไปไหนนะห้าม
ปืนรถแดงล้ม
ปืนกลางล้มปืนกลาง
ปืนขวาล้มปืนขวาล้มไอ้รถตู้ไอ้นี่
ไม่ต้องรีบนะเว้ยมึงอย่ารีบไปเปิดมันนะเว้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปเล่นหน้ารถแล้วเราเสียเปรียบนะเข้าใจนะ
ดีนี่ปะ
เมืองแดนนี่มีทีมพวกกูไปนะแดนนี่
รอก่อนรอก่อน
นี่รออย่างเดียวเลยแดนนี่
พบกูกับไอ้ตันอ่ะ
มันกาดนะ
เราล้มเยอะนะเราล้มเยอะนะ
เล่นเล่นตรงที่เพื่อนล้มนะโอเคป่ะอย่าอย่าให้เพื่อนโดนซ้ำฟรี
เอ้ยลึกนะลึกนะอย่าดันซีซัวนะอย่าดันซีซัว
อย่าไหลเกินอย่าไหล
เริ่มเริ่มลึกนะเริ่มลึก
เริ่มถอยมานิดนึงได้ป่ะถอยมานิดนึงดิ
ถอยนิดนึงถอยมานิดนึงตามตามบอกนิดนึงถอยนิดนึง
กลับมานี่กลับมานี่
ฟังลุงเขาพยายามดูดมันกลับมาให้มันใส่เสียเปรียบ
อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
ฟังลุงตั้มหน่อยเว้ย
รอบนี้เปลี่ยนเกมอีกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครใครพูดเหรอ
เอ้ยดีๆนะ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 ดีๆ
ปืนหลังก็มาแล้ว
มันจะเข้านะมึงรอมึงรอรับเลย
เน้นๆนะตีเน้นๆนะอย่าอย่าแยกกันลงโอเคอย่าแยกกันลงนะอย่าแยกกันลงนะ
ยิงตีนมาได้เนาะ
พยายามดูดมันกลับมานะเพื่อนให้มันมาเล่น
ดึงศพไปไวนะเว้ยไอ้เหี้ย
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ล้มล้มไอ้ไอ้
น่าจะเก่งโกพัทอะไรมาไปเยอะเลย
กดผมไปก็ได้พี่
ปืนกลางล้มปืนกลางล้ม
แค่ตรงนี้นะลานลานบินนะอย่าแยกซ้ายขวาขึ้นไปบนเนินดินนะเห็นไหมอย่าแยกซ้ายขวา
เป็นรถเล่นนะนะปืนขวามันไม่มีแล้วมันวิ่ง
ปืนซ้าย มากลางปืนซ้ายลง
ไอ้สายที่มันวิ่งอ้อมไปไหนแล้วอ่ะ
เล่นเหมือนเดิมเหี้ย
แต่น้องมันรอแถวนั้นแน่นอน
เอ้ยเซฟกระสุนนั้น
ได้นะ
คือล้มหนึ่ง
ปืนปืนมันไม่ได้ยิงใช่ปะเหมือนมัน save กระสุนปะ
ก็ไม่ได้ยิงผมก็ save
อย่าอย่าลึกจัดเลย
ยิงแต่ปืนมาแหละ
ไม่สำรอง
มึงเริ่มเกินเส้นแล้วนะมึงเริ่มเกินเส้น
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยล่นกันลงมาหน่อยล่นลงมาหน่อยล่นลงมาหน่อยใจเย็น
อ้อมขวามาเยอะนะ
ไม่เกินเส้นเหลืองไม่เกินเส้นเหลือง
พอยคือไม่เล่นหน้ารถมันอ่ะเข้าใจปะมึงต้องเผื่อระยะตอนที่มันวิ่งชนกันด้วย
เดี๋ยวนะปืนปืนอ่ะมันมาขวาสามตัวนะกูเห็นอยู่
กลับมา
ซ้ายซ้ายไกลมา
ลุกเสร็จมึงต้องกลับมานะไม่งั้นมันลึกเกินนะ
ชี้ดิไอ้เหี้ย
กลิ่นเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยเหม็น
ไปล้มแบบใกล้ๆ
ไอ้เหี้ยคุยยื่นหน้ามาหน่อยดิคุยเหี้ยเอาเอาไอ้เหี้ยตัวนี้ยื่นหน้ามาหน่อยได้ป้ายสัตว์ไอ้เหี้ย
ลดลงมาหน่อยมันสูงไปแล้ว
เอาเหี้ยกีดไอ้เหี้ยกีดอยากเจอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมา
ลงมาหน่อยลดลงมาหน่อย
ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมาเหลือใจเหี้ยขอซื้อต่อได้ป่ะไอ้เหี้ยขอซื้อมาต่อได้ป่ะไอ้เหี้ยมายังเหลือไอ้เหี้ยคุยเหี้ยมาเยอะเกินเหี้ยขอซื้อต่อได้ป่ะไอ้เหี้ย
มัน save กระสุนแล้วนะมัน save กระสุน
ไหนเซ็นเซ็น
มัน save กระสุนนะ
ไอ้บอยเหนื่อยเหนื่อยเหี้ยแมว
คนละครึ่งทางเอานะ
โอ้ยเดินหอบอ่ะ
ยิงมาฝรั่งมาดิคนละครึ่งทางบ้าง
ไอ้ฟังกูนะ save กระสุนก็จริงแต่ว่าตอนนี้หน้าจอมึงทุกคนที่เล่นปืนอะต้องโฟกัสกลางไฟนะอยู่ๆมันโถมขึ้นมามึงต้องยิงเบรกให้ทันนะ
ได้ทันทันทัน
ที่สุดยิงแค่ตัวหลังนะตัวหน้าปล่อยมันทะลุมาเลยยิงยิงตัวหลังให้ได้มากที่สุดอะเติมไฟไม่ทันปืนตรงกลางอ่ะพี่พี่โปเต้ใช่ปะพี่โปเต้ก็กาดตรงกลางไปเลยพี่ไม่ต้องยิงหลังหรือซ้ายขวากาดกลางไปเลย
ฮัลโหลมึงว่ามึงยืนนิ่งปล่อยมันยิงมือถอยมาหน่อยอ่ะ
ใช่ใช่
อย่าไปใกล้ไม่เหลือใครเลยระวัง
มันไม่ยิงแล้วมันไม่ยิงแล้ว
ระวังมันสอยแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอกบอกมันอีฟก่อนขอจิบจิบน้ำแป๊บนึง
คือก้ารถไปปะ
มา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 
ไม่ขยับออกจากรถเลยว่ะไอ้เหี้ยเราอะไกลรถมันอะใกล้รถจัดเลย
มันรอกันละ
ขึ้นท้าเกมเนี้ย
ถอยมาอีกดิถอยมายืนเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวล่นค่อยๆล่นลงมาค่อยๆล่นลงมา
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยขอตีรูปหน้าทีได้ป่ะไอ้เหี้ยตัวนั้นอ่ะไอ้มาดก้าวมาดิไอ้มาด
เอาอีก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 
ไอ้เหี้ยมาเหลือเกินไอ้เหี้ยมาเหลือเกินไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยไอ้มาเอ็มดีไอ้สัตว์มึงมึงกล้า ไอ้เหี้ยมาเยอะเกินเนี่ยขอซื้อมาต่อได้ป่ะ
คุยอะไรรอคุยอะไรรอคุยอะไรสัตว์รอคุยอะไรมาดิเร็ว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 
เร็วกูตามแต่มันเหตุไอ้สัตว์เจอกูได้กูตามแต่มันเหตุไอ้เหี้ยไม่เหี้ยอะไรเหี้ยตามมึงเนี่ยไม่เหี้ยอะไรสัตว์
มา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 
เรียกมามาดิ
กากแล้วคุยอะไรอะกากคุยอะไรแก๊งมึงกล้าตีแก๊งกูบ้าไอ้ควายแก๊งมึงกล้าตีแก๊งกูบ้าเด็กเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์แก๊งกากคุยอะไรกูได้ทุกตัวแก๊งมึงไอ้เหี้ยมาดิมาดิชื่อแล้วไอ้น้อง
เหี้ยโดนไรคุยโดนไรคุย
มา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 ตีมาเด็กเหี้ย
ระวังระวังระวังเฮ้ยมึงอย่าอย่าระวังอย่าระวัง
อย่าประมาทอย่าประมาทนะ
ประมาทเล่นดีๆนะเล่นดี
ไอ้เหี้ยตัว
พูดเยอะแต่แก๊งหนีกูแก๊งมึงหนีกูแก๊งมึงหนีตายกูแน่นอนอ่ะ
ล่นมาล่นลงมาล่นลงมาค่อยๆล่นมาค่อยๆล่นมา
อย่าลึกเกินนะอย่าลึกเกินนะ
ไอ้เหี้ยกูเหมือนกูไปสะกิดหนวดมาเลยสัตว์เหี้ย
นั่นแหละสวยสวยเพื่อนสวย
เหี้ย
ทิ้งอย่าผิดอย่าอย่าทิ้งเพื่อนที่นอนนะมึงวิ่งวนเพื่อนเลยเนาะ
เพราะอะไรเอ่ย
เดินหอบไปไม่ทันเริ่ม
หมอล้อคอหมอล้อคอคืออะไรอ่ะหมอล้อคอคืออะไรอ่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่ามาดิมาดิมั่นใจหน่อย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 สัตว์มั่นใจพวกกูหน่อย
สั่งน้องไฟแล้วเยี่ยใจมาด้วยหัวร้อนด้วยเยี่ยสั่งไปเลย สั่งชนเลยไอ้เหี้ยเป็นกูสั่งชนเลย
ปืนเตรียมตัวนะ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 มันกานะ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 
กาดแล้วนะมัน
มันกาแล้วนะมันกาแล้วนะมันกานะมันกานะเพื่อนมันกานะรอรับนะ
ยิงอยู่
รอรับรอรับอย่าดันมั่วนะอย่าดันเกินนะรอรับ
มามาโซ
รอรับรอรับรอรับไม่ต้องอย่าดันมั่วอย่าดันมั่วรอรับ อย่าดันมั่วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบดันมั่ว
วอยี่สิบเก้าไอ้เหี้ยวอยี่สิบเก้า
ค่อยๆเล่นอย่าดันมั่วกูพูดแล้วนะ
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
โอ้โห
คุยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมา
โอ้ยอย่างพลาดเลยเฮีย
เอ้ยบ้านบ้านมันเกิดบ้านมันเกิดปืนมาละ
บ้านมันเกิดเฮ้ยปืน
เฮ้ยกูตาย
เอาศพไปเอาศพไปอย่าให้มันมันเล่นตรงตรงรถได้อย่าให้มันชุบตรงรถ
เฮ้ยซ้ำซ้ำคนหนึ่งซ้ำคนหนึ่งซ้ำคนหนึ่ง ยิงกดไว้ยิงกดกดไว้กดไว้ซ้ำให้กดให้
ซ้ำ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 
เติมกลางเลยครับ
เล่นไปเล่นไป
เมื่อกี้ไม่ได้รีบแล้วนะจริงๆอ่ะ
อะไรเอาศพมานี่ ดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมา
โดนปะเนี่ย ศพดูไหลเยอะจัด
ข้างหลังมีสิบมีสิบสองข้างหลังมีสิบสองแล้วนะยังไม่ถึง
เมื่อกี้ลมแล้ว โดนแน่เลยเหี้ย อะไรเปียกเป็นอะไรเป็นอะไร มีคนเรามันมีพลาดกันได้
พี่ฮังมาต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาข้างหน้า
อะไรมึง
ไม่ก็เลียกันหมด
ไอ้เหี้ย
ฟ้าฟ้าเราทุกคนก็เลียกันหมด
คุย
ควายควายเหี้ยมาฟอร์มคุยมึงมึงบินมึงบินเดี่ยวมั้งเหี้ยเหมือนมึงบินเดี่ยวมากมั้งไอ้ควาย มึงบินเดี่ยวมากมั้งเหี้ยฟ้าทุยเหี้ยเดี๋ยวแข้งไอ้ขาไอ้ครับ
เอ้ยขอปืนซ้ายหน่อยหลังบ้านปืนซ้าย
หมดหมดไอ้เหี้ย
ไม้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 ซ้ำ ไม้ซ้ำไม้ซ้ำเอาเอาเอาศพออกมาเดี๋ยวเอาศพให้
ไอ้ยาขยะไอ้ยาเสียไอ้ตัว
มึงบินเดี่ยวมากไหมควายชีวิตมึงมึงบินเดี่ยวมากไหมควายมาด่าคนอื่นเลี้ยงแข้งเลี้ยงขามึงบินเดี่ยวมากไหมไอ้โง่เหี้ยทำเหมือนมึงบินเดี่ยวมากไอ้ควายฟ้าไอ้ควายควาย
พี่พูดไป
เหี้ยฟ้านี่
ดีดีไม่ต้องเอาศพกูไปหรอกให้กูอยู่ตรงนี้แหละ ไม่อยากโดนด่าหนู เพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอ เมื่อกี้เสียงใครตัดมาหาชื่อกูอะ มึงไม่ต้องเรียกชื่อกูหรอกแก๊งมึงยังไม่กล้าตีแก๊งกูเลยไอ้น้อง ไอ้น้อง เอาไว้ให้แก๊งมึงกล้าตีกูก่อนแล้วค่อยมาด่ากูนะไอ้เสี่ยว ด่าแล้วไม่รู้ไม่มีคำด่ามีแต่คำตะโกนนะไอ้เหี้ยด่ามึงต้องค่อยๆหน่อย เพราะถ้าด่าแบบเนี้ย